คิมโกอึนทำดีต่อเนื่องบริจาคเงิน ห้าสิบ ล้านวอน หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านสามแสนบาท ให้โรงพยาบาลเด็กมหาวิทยาลัยแห่งชาติกรุงโซล เป็นค่ารักษาสำหรับเด็กและเยาวชนผู้ยากไร้ ก่อนหน้านี้คิมโกอึนก็ได้บริจาคเงิน ยี่สิบ ล้านวอน หรือประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ให้กับเหยื่อที่ได้รับความเดือดร้อนจากไฟป่าในปี สองพันสิบเก้า และบริจาคให้กับผู้ยากไร้ในช่วงที่มีโควิดแพร่ระบาดหนักในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ประมาณ สองล้านเจ็ดแสน บาท เธอช่างสวยและใจบุญมาก ผลงานเธอก็มีมาเรื่อยๆ ตอนนี้เธอกำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Yumi's Cells เป็นเรื่องที่สร้างจากการ์ตูนชื่อดัง ซีรีส์เรื่องนี้มีกำหนดฉายปลายปีนี้ค่ะ